สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการอ่านวันเดือนปีแบบไทยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการอ่านวันเดือนปีแบบไทยกันนะคะ เราจะยึดตามแบบจันทรคติค่ะ ก็คือดวงจันทร์ โดยจะประกอบไปด้วยตัวเลข 3 ตำแหน่งดังนี้นะคะ ตำแหน่งที่ 1 บอกวัน ตำแหน่งที่ 2 บอกเดือน และตำแหน่งที่ 3 บอกข้างขึ้นหรือข้างแรม ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการอ่านวันแบบไทยนะคะ เราจะอ่านแบบตัวเลขค่ะ โดยเริ่มต้นจากวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันที่ 1 วันที่ 2 คือวันจันทร์ วันที่ 3 วันอังคาร วันที่ 4 วันพุธ วันที่ 5 วันพฤหัสบดี วันที่ 6 วันศุกร์ และวันที่ 7 คือวันเสาร์นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการอ่านเดือนแบบไทยนะคะ ซึ่งจะอ่านตามปฏิทินจันทรคติค่ะ จะนับเดือนแรกของเดือนเนี่ยก็คือเดือนอ้ายเนี่ยจะตรงกับเดือนธันวาคมของสากลนะคะนักเรียนลองดูตารางที่ครูปาล์มเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เดือนไทยกับเดือนสากล เดือนอ้ายเนี่ยจะคือเดือนธันวาคมนะคะ เดือนยี่คือเดือนมกราคม เดือนที่ 3 คือเดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่ 4 คือเดือนมีนาคม เดือนที่ 5 คือเดือนเมษายน เดือนที่ 6 คือเดือนพฤษภาคมค่ะ เดือนที่ 7 คือเดือนมิถุนายน เดือนที่ 8 คือเดือนกรกฎาคมนะคะ เดือนที่ 9 คือเดือนสิงหาคม เดือนที่ 10 นะคะ คือเดือนกันยายน และเดือนที่ 11 เนี่ยคือเดือนตุลาคมค่ะ สุดท้ายคือเดือน 12 คือพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นความรู้เรื่องของข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากดวงจันทร์โคจรรอบโลกทำมุมระหว่างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็โลก นักเรียนจึงมองเห็นเสี้ยวของดวงจันทร์ที่มีขนาดเปลี่ยนไปตามมุมรอบค่ะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านวันเดือนปีแบบไทยนะคะ ตามรูปแบบเลย ตรงกลางจะเป็นเครื่องหมายประยานน้อยค่ะ โดยด้านซ้ายบอกวันนะคะ ซึ่งตัวอย่างก็คือวันที่ 5 ตรงกับวันพฤหัสบดี ด้านขวาคือเดือน 6 ค่ะ ก็จะตรงกับเดือนพฤษภาคมนะคะ ด้านบนคือการบอกข้างขึ้นค่ะ ซึ่งตรงกับ 12 ค่ำนะคะ คุณครูปามีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ เทคนิคให้จำง่ายๆก็คือ ซ้ายวัน ขวาเดือน บนขึ้น ล่างแรมนั่นเอง ทวนอีกครั้งนะคะ ซ้ายวัน ขวาเดือน บนขึ้น ล่างแรมค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ